สวัสดีจ้าทุกคน กับแกล้มกับข้าวมาแล้วจ้า วันนี้พบกับแกงเมนู แกงหน่อไม้สูตรโคราชบ้านเอ๋งจ้า ไปดูขั้นตอนและวิธีการทำกันเลย ก่อนอื่นเลยเรามาเตรียมพริกแกงกันก่อนนะทุกคน อันนี้ก็เป็นพริกแกงสูตรโคราชเหมือนเดิม ขั้นตอนแรกเลยก็หั่นเครื่องก่อนนะคะทุกคน จะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะทุกคน นำทุกอย่างมาหั่นกันเลยจ้า เมื่อหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เตรียมโขลกพริกแกงกันเลยจ้า ใส่ลงไปเลย มะกรูด ข่า ตะไคร้ กระเทียม พริกแห้งจ้า โขลกส่วนผสมทุกอย่างของเราให้เข้ากันดีเลยนะคะทุกคน เพิ่มความละเอียดนิดนึงนะจ๊ะ เมื่อเราใส่ทุกอย่างลงไปในครก เราก็เริ่มทำการโขลกกันเลยนะคะทุกคน เมื่อเราได้พริกแกงของเราแล้วนะคะทุกคน จากนั้นเราก็จะไปเตรียมผักกันด้วยนะคะทุกคน วันนี้เราจะใช้ผักในส่วนของยอดอ่อนๆของชะอมค่ะทุกคน เราเด็ดเอาแต่ยอดอ่อนๆเลยนะคะ ใบแก่เราไม่เอานะคะทุกคน กลิ่นหอมโชยมาเลยค่ะทุกคน เมื่อเราได้ผักเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็มาทำการล้างทำความสะอาดนะคะ โดยการล้างใบแมงลักก่อนนะคะทุกคน ล้างผักทุกอย่างเลย วันนี้เราก็จะมีเห็ดฟาง เราจะใส่เห็ดฟางแล้วก็ชะอมด้วยนะคะ ล้างชะอมกันต่อเลยจ้า เมื่อเราล้างชะอมเสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็มาล้างเห็ดฟางค่ะ ล้างเห็ดเสร็จแล้วเราก็มาล้างหน่อไม้นะคะ เราต้มใส่ตู้เย็นไว้นะคะทุกคน หน่อไม้สดๆหน่อใหญ่ๆเลยจ้า เมื่อเราเตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยแล้วจากนั้นเรามาเริ่มแกงกันเลยจ้า วันนี้จะใช้น้ำมันหมูนะคะทุกคน ใส่ลงไปเลยจ้า แล้วก็จะใส่กากหมูเจียวด้วยนะคะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะทุกคน น้ำมันหมูของเรา เมื่อน้ำมันเริ่มร้อนแล้วจากนั้นใส่เครื่องแกงที่เราโขลกไว้ลงไปผัดเลยนะจ๊ะ เพื่อเครื่องแกงของเราให้ส่งกลิ่นหอมเลยนะคะทุกคน กระทะเหล็กก็จะร้อนเร็วหน่อยนะคะทุกคน จากนั้นเราก็ใส่เนื้อหมูที่เราหั่นเป็นชิ้นลงไปผัดเลยนะคะทุกคน เมื่อเนื้อหมูของเราสุกประมาณ 80% แล้ว จากนั้นใส่หน่อไม้ลงไปเลยนะคะทุกคน ผัดให้เข้ากันดีเลยจ้า
Okay.
จากนั้นเติมน้ำเปล่าลงไปนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวกระทะของเราจะไหม้นะคะ รอให้หน่อไม้กับเนื้อหมูพริกแกงของเราเดือดเข้ากันดีเลยนะคะทุกคน เมื่อเนื้อหมูสุกแล้ว จากนั้นเรามาเริ่มใส่ผักกันเลยจ้า ใส่เห็ดฟางและชะอมที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยลงไปเลยนะคะทุกคน ใส่จนหมดเลยนะคะ เยอะมากๆเลยจ้า จากนั้นแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันดีเลยนะคะ กลิ่นชะอมหอมมากเลยค่ะทุกคน เมื่อส่วนผสมของเราเข้ากันดีแล้ว จากนั้นใส่น้ำใบยะนางลงไปเลยจ้า เราซื้อเป็นน้ำใบยะนางถุงมานะคะทุกคน แล้วปั่นรวมกับข้าวนะคะ ข้าวที่เราเอาไปแช่น้ำนะคะทุกคน ใส่ลงไปเลยจ้า ปั่นรวมกันจ้า จะทำให้น้ำแกงของเราข้นนะคะทุกคน นี่สีเริ่มมาแล้วจ้า สีก็ออกจะคล้ำๆหน่อยนะคะทุกคน น้ำใบยะนางเราซื้อมาจ้ะ ใส่น้ำใบยะนางเสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเรามาเริ่มปรุงรสกันเลยนะคะทุกคน วันนี้จะใช้ในส่วนของน้ำปลาร้าขวดนะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็ใส่ใบแมงลักเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า แกงหน่อไม้สูตรโคราชของเรา เข้มข้นมากเลยจ้าทุกคน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เมนูเด็ดๆ มีอัปเดตได้ทุกวัน อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน
สวัสดีจ้า